สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะครับโอ้ย เริ่มสิมาอันไหวคุณตาพริก โอ้ไหวคุณตาพริกแล้วครับเริ่มนี่ ตั้งแต่เป็น ซุปเปอร์สตาร์ เขาเป็นคนดังเลยกระมังป้องเล่งป้องเล่งเขาดังเลย วันนี้ก็จะเอาท่าใดดังอยู่เนาะวันนี้กำลังคิด โป้งเลงโป้งเลง โอ้ย กระมังโป้งเลงโป้งเลง หยอกแต่คุณตาพริกเลยใช่เล็บนี่ ส่วนถ้าปุ่นสาวปีก็กินหญ้า กินหญ้านะผม อร่อยอร่อยอยู่ข้างน้องดาวนี่อยู่ได้ทั้งวันติดน่องเลยติดน่องหลาย
เราว่าเราเป็นห่วงเด็กหน่อยอนุบาลเราว่าเราประกาศหลับเราก็ลุ่งแล้วเนาะ ไปเรื่อยๆค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณยายพักผ่อนเถอะเดี๋ยวตอนเย็นไม่มีแรงมาเด้งกับข้าวหอมเด้อ ข้าวหอมตอนนี้ข้าวหอมพักก็แรงแล้วนะ ข้าวหอม
โอ้หมุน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 อ่ะหมุนหมุนหมุน
ก็มาอีกตอนเย็นนะคะมาปลุก
โอ้ยหมุนหมุนเสกไส้ให้แล้วหมาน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  ลูกไส้พอเจงนี่เก่งแท้ไม่ใช่คนธรรมดาโอ้ไม่ใช่ ช้างธรรมดาแล้ว ชายเลิฟ
ยายบอกว่ามาเจอดาวตอนที่ยายไม่ได้ทำงานแล้ว พอดิคอยเที่ยวหัวเอากระทั่งหวานเจ้าออกมาคักกูนี่คอยจะหัว แม่พ่อเจ็บก็ได้หัวแต่ว่าจิ้นพ่อไม่มาได้ละบาทนี่
คนไหนผ่านผมไม่ได้ผมต้องทัก โย่ โอ้ทางนู้นทางนู้นทางนู้นอ้อนกันแล้วอ้อนกันใหญ่แล้วน้องดาวกับพี่ปีครับผม ติดน้องแห้ง ดูครับชายเลิฟรู้สึกว่าชายเลิฟจะชอบคุณตาเออกราบกราบลงกราบลงเออกราบคุณตาเออเก่งเก่งเก่งโอ้เก่งเถอะไม่ใช่ธรรมดาแล้วเออ กราบลงกราบลงกราบลง ดูนะครับความสามารถของชายเลิฟนะครับผม ไม่มีใครบอกนะครับผมทำเองนะครับ โย่ โอ้ยกักขนาดเลย เสกไส้ก็เป็นบาดนี่มาเข้าโรงเรียนนี่เก่งทุกเชือกเลยตัวนี้ ไม่ใช่ธรรมดาครับผมช้างแต่ละเชือกอนุบาลช้างมงคลของเรานะครับผมเก่งทุกเชือกเลยนะครับผม โอ้สายมวลโอ้เสียงใครมาเสียงใครมา เสียงใครมาเลิฟเสียงใครมาแล้ว เลิฟเสียงใครมาแล้ว เสียงใครมาโอ้พ่อเจ๊กมาแล้วพ่อเจ๊กมาแล้วพูดอ่ะ อีพอมาแล้วอีพอมาแล้ว มาแล้วพ่อเจ๊กมาแล้ว โอ้พูดเฮ็ดหยังปะนี่ โอ้ดูดปากก็เป็นดูดออกเสียงด้วยนะครับผม โอ้สองคู่ทางโน้นนะครับกันสูงมากเลิศลักระหว่างเลิศลักกับปลากระแยงนะครับผม พี่ปีกับน้องดาวนะครับผม ส่วนใจใช่เรือเพิ่นกะ ล่อถ่ายพอมาแล้วนี่พอมาแล้วเพิ่นนำหาพอเพิ่นไปเอาน้ำให้แม่พิมพ์กำลังมา ดูสายกินกินเก่งนะครับผมมึงปากกระแยงครับกินเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ขยันกินแล้วอ้วนไม่นานก็อ้วนโตมากนะครับผมใหญ่เร็ว โรงเรียนอนุบาลช้างมงคล ดูพี่ปี ไม่ได้เข้าข้างหน้าข้างหลังก็ได้ <laughs> ติดน้องดาวมากมากมากติดหลายๆ <laughs> ถ้าออกงานนะครับผมต้องตามตูดน้องดาวครับผม เวลาออกงาน อาศัยน้องดาวครับผมนี่ ติดน้องแห้ง น้องอยู่หนูก็ไม่ไปไหน
เสกข้าวสารให้อีโพนะ เอาข้าวสารเสกให้อีโพนะ
เริ่มเตะกะละมังดังนั่นอ้ามาบัดนี้เตะ บัดนี้คักดังก็เก่าได้บัดนี้ หมุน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  หมุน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  หมุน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 เอาพอเจ๊กสั่งหมุนมือนะหมุนหมุนหมุน โอ้ แม่งอันนี้หลายครับหน้าผลนี่ครับแมงแมลงแมงกี่สร้างบ่ก้อนป่อม ตอมตาครับผมแต่ตอมตาตอมนี่ตาตูมมาเลยครับโอ้ช่วงหน้าฝนนะครับต้อง
ช่วง
ระมัดระวังช่วงฝนตกนี่
ฤดูทำใจครับ
โอ้ยครับโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ช่วงนี้เป็นฤดูทำใจ
โอ้น่ะหมุนมือหมุนมือก็เป็นด้วย สาวปีนิ่งมากเลยครับสาวปี สายกินแล้วครับผมดูครับ โอ้อ้วนอ้วนอ้วน โอ้เสียงใครเสียงใครเสียงพี่ฟ้า โอ้เสียงพี่ฟ้านะครับเมื่อกี้นะครับผมเสียงหวานมากแอ้วแอ้วนะครับผม ลูกสาวพ่อหนอม ครับสายกินครับผมสายกินครับ <laughs> โอ้เลือบได้อะไรรถอะไรมาครับ รถอะไรมารถไอติมมาแล้วโอ้ใช่เลือบเห็นไอติมแล้ว หวนแล้วหิวไอติมแล้ว เอาน้องดาวทางนู้น
ทองมาไปเลยกันเลย
ดูครับ โอ้ดาวดูครับดาว รถไอติมมานะครับพ่อค้าไอติมมาให้ครับน้องดาว นะครับ เพื่อของกินผมทำได้ทุกอย่างดูครับไอศกรีมนะครับผม ไอติมแท่ง เพื่อไอติมผมทำได้ สบายมากหายห่วง โอ้ เพื่อไอติมครับเพื่อไอติมครับ ส่วนชายเล็บโอ้ ชายเล็บพอ ผมหิวไอติมคือกัน ได้ที่ได้กินไอติม
แม่ว่าพี่กับพี่งวน
พี่ก็คือพี่นะบอกว่าเมียบ่อยู่เมียบ่อยู่ยังสิมาเถียงน้องยังนุ่ง
ขวายก ขวายกขวายกขวายก ขวายก บ่ได้เต้นขวายก
เฮ็ดหยังล่ะ
ขวายก ซ้ายยก ซ้ายยก ขวายก เออซ้ายยก ซ้ายยก ซ้ายยกข้าสู่ ขวายก เออซ้ายยก เฮ้ย คุณขยับเอา
เขาก็ไปแล้ว ฮะ เขาก็ไป
ขวายก ขวายก
แล้วไปแบบนี้นะ เฮ็ดเด้
ซ้ายยกเออ
ไปแล้วก็ลืมเลย
ซ้ายซ้ายซ้ายมันซ้าย ซ้ายลูกขาพอกันยังขวานะซ้าย ซ้ายซ้ายซ้ายขาซ้ายขึ้น ซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายซ้ายยกเออขวายก
พี่ปีเอ้ยดาวอ่ะ
ซ้ายยก
พี่ปีเอ้ยเฮ็ดอีหยังขากันยาวๆเก่งๆกลางๆ
มาเล่นมาเล่นมาเล่นหยอกกันดีกว่าจิว่าจิ
เออมาเล่นหยอกกัน
โอ้ยน้องดาวเอื้อนนะพุ่น เอาซะเอาขวายกขวายก ขวายก
โอ้โหดาวมาดิครับมาดิครับมาดาวมาดิครับมาดิครับ
ขวายก พี่ไปยกข้างดาวดีกว่ามั้ง
ภาษาลำคัญแค่ดาวบอกว่ายกไปหาใส่เลย
เอาขวายกขวายกขวายกเออขวายก ขวายกขวายกไม่ได้เต้นขวายก
บ่ต้องไปแสดงดอกพี่ปีใหม่มาสักบุญนะมึงน่ะเจ้าเฮ็ดเองนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเลยยกไปที่ลูกยกแล้วมาแล้ว
ครับก่อนครับก่อน
ใช่เลยบ่ต้องไปเซ็นโซ่ดอกเอาไปเตะกันเตะบอลมึงรวด
ครับก่อน
ไปจะไปหากะละมังใส่น้อใบใช่เลิฟเตะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องพังปีใหม่
กะละมังเลดไปบ่มี
Channel นะครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย
จากก่อนให้พี่ปี
ใจสวยใจสวย ใจสวยเดี๋ยวด้วย เดี๋ยวด้วย
เป็นยังก่อนไปเก็บผ้า
ยืน
โอ้ยได้อยากคนละมัดนะครับบาท
สวัสดีครับ
แม่เก่ง